น้องอายนะคะห้า สอง สอง ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบ
แปดค่ะ
ตอบแปดถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สี่ ลดสาม สอง เพิ่มสองนิ้วไหนนะ โอเค ต่อไปเพิ่มหนึ่ง เซตศูนย์ตอบ
สี่ค่ะ
ตอบสี่ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปเจ็ด ลดสอง สาม ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบ
เจ็ดค่ะ
ตอบเจ็ดถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปหก ลดห้า หนึ่ง สอง เซตศูนย์ตอบ
สี่ค่ะ
ตอบสี่ถูกต้องค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ เจ็ด ลดเจ็ด ห้า เพิ่มห้าค่ะ สาม เซตศูนย์ตอบ
แปดค่ะ
ตอบแปดถูกต้องค่ะ เก่งมาก